คลิปนี้พี่ท็อปก็จะมารีวิวขาตั้งกล้อง AI นะครับ ที่ต่อไปพี่ท็อปจะใช้ขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ ในการถ่ายทำ ซึ่งได้มาจากเงิน FC นะครับ ที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะมี รีโมทนะครับรีโมทนี้เป็นแบบสัมผัสนะครับ แต่ถามพี่ท็อปว่า หลังจากพี่ท็อปได้ใช้เนี่ยมัน work ไหมพี่ท็อปว่ามันไม่ค่อย work นะครับ ใช้ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่ามีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ ก็เป็นระบบสัมผัสนะครับ เลื่อนเมาส์ได้ แต่มันจะเลื่อนได้แบบ ไม่อิสระนะครับ มันจะเลื่อนเหมือนเลื่อน TikTok ได้อย่างเดียวนะครับ เลื่อนคลิป short อะไรแบบนี้ได้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟนะครับที่สามารถที่จะ ต่อเข้ากับขาตั้งกล้องได้เลยนะครับ ก็ถอดได้นะครับเดี๋ยวพี่ท็อปจะถอดให้ดูนะครับ นี่ ถอดได้หมดทั้งสองข้างเลยนะครับ ออกแบบมาสำหรับ ขาตั้งกล้องตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ นี่ ก็สามารถที่จะใส่คืนเข้าไปได้เลย รูชาร์จก็จะเป็น Type C นะครับ นี่ Type C สามารถชาร์จที่เป็น Type C ได้เลย เดี๋ยวพี่ท็อปจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับ ไฟนี่มันจะมี3สีนะครับ แล้วก็ปรับได้2โหมดครับ สว่าง แล้วก็ มืด สว่างน้อยกับสว่างมากครับ แล้วก็มี3สี มีสีขาว แล้วก็สีนวล สีนวลผสมสีขาวนะครับ ก็วิธีการเปิดก็กดแช่ครับ นี่ครับ กดอีกทีหนึ่งอันนี้สว่างมากครับ อันนี้คือสีนวลครับ สว่างมากครับ อันนี้สีผสมครับ สว่างมากครับ นี่ก็กลับมาสีขาวเหมือนเดิม ก็เรากดปิดนะครับ ก็เหมือนกันเลยทั้งสองอัน นี่เปิดได้ นี่ครับ ก็กดปิด ตัวขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะตรวจจับได้นะครับว่า แยกออกนะครับ ใบหน้าว่าคนแรกที่ เขาตรวจจับได้นะครับ เขาจะตามคนนั้นนะครับ สมมุติเราถ่ายหลายคนเนี่ย เขาจะจำใบหน้าคนแรกที่ เขาตรวจจับนะครับ เขาจะไม่ตามคนอื่นนะครับ เขาจะตามคนแรกจนกว่าคนแรกจะสั่งหยุดนะครับ สั่งหยุดด้วยมือนะครับ ด้วยภาษามือ เดี๋ยวพี่ท็อปก็จะถอดอันนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับ นี่ตัวนี้สามารถดึงออกไปได้นะครับ พี่ท็อปจะดึงให้ดู นี่ดึงออกมาได้นะครับ สมมุติเราจับโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราจะเอาโทรศัพท์ไปตัดต่อหรือเอาไปเล่นนะครับ เราสามารถถอดออกมาจากขาโดยที่ว่าเราไม่ต้องถอด ตัวล็อกนะครับ แล้วตัวล็อกเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นขาตั้งโทรศัพท์ได้นะครับ นี่เดี๋ยวพี่ท็อปก็จะทำให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่สามารถที่จะตั้งเป็นขาตั้งโทรศัพท์แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่โทรศัพท์ก็จะโดนจับอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะตั้งให้เราดูสามารถดูได้เลย ก็สามารถเก็บได้ครับ ก็เวลาดึงก็ดึงได้นะครับ ดึงมันจะมีล็อกตรงนี้นะครับ ให้เราดึงล็อกตัวนี้นะครับ นี่ ก็จะตั้งได้เลย ก็สะดวกนะครับ แล้วก็ใส่คืนได้ แล้วก็หมุนได้ หมุนได้รอบเลยนะครับ แต่เวลาเราจะดึงเนี่ย เราต้องให้อยู่ด้านฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ดึง ถึงจะดึงได้นะครับ แล้วก็หมุน โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง AI นะครับ สามารถที่จะปรับได้นะครับ ปรับขึ้นได้นะครับ ปรับลงได้ สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้ นี่ขึ้นลงนะครับ ตามใบหน้าเรานะครับ ก็เลือกองศาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็นี้เป็นรีโมทนะครับ รีโมท ก็มีระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็มีเมาส์นะครับ แล้วก็มีปุ่มถ่ายรูปนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ อันนี้เปิดนะครับ เปิดมีบลูทูธนะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ ปิดนะครับ ก็เวลาเปิดนี่ก็เราก็ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ถามว่าจะใช้กับไมค์คู่ได้ไหมใช้ได้นะครับ เพราะว่าไมค์คู่ไม่ได้ต่อบลูทูธนะครับ ไมค์คู่นี่ต่อกับไวเลสนะครับ ท้ายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตัวไมค์นะครับ จะจับกับตัวท้ายโทรศัพท์เองนะครับ เขาจะจูนหากันเอง ก็เดี๋ยวพี่ท็อปจะทำการใส่อันนี้นะครับ ใส่รีโมทเข้าไป นี่ก็แสดง เดี๋ยวพี่ท็อปใส่ใหม่ให้ดูนะครับ เรายัดลงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้เรายัดมาจากข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับ ถึงจะใส่ได้นะครับ ก็โอเค ไอตัวนี้ก็มันจะมีรูนะครับ ให้เรากดดึงมาสักข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ดึงหลายๆข้าง ทีนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนได้แล้ว เลื่อนไปเลื่อนมาได้แล้ว นี่กางได้แล้ว ก็เดี๋ยวพี่ท็อปจะกางให้ดูนะครับ นี่กางแล้วนะครับ กางแบบเป็นขาตั้งกล้องสั้นนะครับ เอาไว้ ถ่ายทำได้นะครับตัวนี้จะดึงได้สูงประมาณ2 เมตรนะครับเดี๋ยวไปรับดึงให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอตอนดึงเลยดีกว่านะครับ นี่ครับก็ดึงแล้วนะครับ ส่วนสูงก็ประมาณ 1.6 1.7 เมตรนะครับ ก็ นี่ครับดึงแล้ว ก็สองอันนี้นะครับไอตัวนี้เราสามารถจะเลื่อนไปทางไหนก็ได้นะครับถ้าเราปลดตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเลื่อนมาข้างหน้าหรือว่าไปข้างหลังได้นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวจับโทรศัพท์ครับเราสามารถพับเก็บลงมาได้แล้วเราเอาอันนี้เสียบก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ท็อปจะลองเปิดกล้องให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวพี่ท็อปจะลองเปิดกล้องติดตามให้ดูนะครับ นี่ครับกดแช่นะครับจนกว่าจะมีไฟนี่มีไฟแล้ว สีเขียว สีเขียวนะครับเขายังไม่ตามนะครับ อ๋อตามแล้วนะครับสีเขียวเขาจับได้แล้ว นี่สมมุติเราหันนะครับ เห็นยังครับเขาหันตามนะครับตอนนี้ นี่เขาหันตามเลย นี่เขาหันตาม ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้เขาหันตามนะครับก็สั่งหยุดนะครับ สั่งหยุดครับ นี่สีแดงแล้ว นี่ครับหลังจากนี้เขาก็ไม่ตามแล้วนะครับเขาจะไม่หันมาแล้ว ทีนี้เราอยากให้เขาตามนะครับเราก็ ทำโอเคแบบนี้นะครับ โอเคแบบนี้ นี่เขาก็รับคำสั่งเป็นสีเขียวนะครับเขาก็จะตามมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ตามแล้วนะครับ นี่ ตามไปตามมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมว่าจะสั่งหยุดไว้ ต้องสั่งที่หน้ากล้องนะครับ นี่ครับหยุดแล้ว อันนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขาตั้งกล้อง AI นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ทัพจะพับเก็บให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวพี่ทัพจะพับเก็บให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพี่ทัพจะทำการปิดนะครับ ปิดแล้วนะครับ ทีนี้เราหุบเข้ามาได้เลยครับ ตัวนี้ไม่ต้องหมุนนะครับตัวนี้ใช้ระบบ ความฝืดนะครับ พี่ท็อปชอบมากเลยความฝืดเนี่ย แล้วก็หมุนอันนี้ครับ ก็ปิด แล้วก็ล็อกครับ ก็กดอันนี้ครับให้ดังกล็อก นี่ครับ อันนี้ต้องหมุนปลดอันนี้นะครับ นี่ก็ปิดได้เลย อันนี้เลื่อนได้นะครับ เลื่อนไปมาเลื่อนไปมาได้ แต่ว่าถ้าล็อกก็เลื่อนไม่ได้นะครับ นี่เลื่อนมาปิดนะครับ ล็อกแล้ว ก็อันนี้เราสามารถโยกไปมาได้นะครับ เป็นทำเป็นที่ถ่ายภาพนะครับไอ้มุมไปมาไปมาได้ ถ่ายไปทางซ้ายทีขวาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสั่งให้เป็นพาโนรามานะครับ เปิดครับ แล้วก็กด2ทีนะครับ ก็จะหมุนเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นวงกลม ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาหยุดนะครับ ก็ให้กด3ครั้งนะครับ เดี๋ยวพี่ท็อปก็จะลองกดให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มล็อกกับปลดล็อกด้วยนะครับ ล็อกไม่ให้เขาขยับได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวพี่ท็อปก็จะ สั่งคำสั่งเขาครับ3ครั้งกดที่ ตัวเปิดปิดนะครับ3ครั้งเขา จะหยุดนะครับ กดรัวๆ นี่หยุดแล้ว ต้องกด3ครั้งรัวๆนะครับ ถึงจะหยุด เดี๋ยวพี่ท็อปก็จะมาพามาดูไอ้จุดล็อกนะครับ อีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจุดล็อกนะครับ ก็ถ้าเราปลดล็อกเนี่ย มันก็สามารถที่จะขยับได้นะครับ นี่ขยับได้ แต่ถ้าเราจะล็อกเนี่ย ให้เรากดล็อกนะครับ แล้วก็หมุนมาให้ดังกล็อกนะครับ นี่ก็จะล็อกแล้วนะครับ หมุนไม่ได้แล้ว ก็ถ้าเราอยากปลดล็อกนะครับ ก็ทำการกดครับ หลังจากนี้เราก็จะหมุนได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขาตั้งกล้อง AI นะครับ ก็ขอบคุณ FC อีกครั้งครับ